ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto Review Hub ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์ เอส ยู วี และกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการรีวิวครั้งต่อไปวันนี้เราจะพามาชม Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก กระบะที่ยังคงสืบสานชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งในตำนานพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น Toyota Hilux เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและความแข็งแรงมายาวนาน และในรุ่น Travo สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับภาพลักษณ์นั้นให้โดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์สปอร์ตโฉมใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว และมีความแกร่งด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด และกันชนหน้าที่กว้างขึ้นเพิ่มบุคลิก ให้ดุดันแต่หรูหราเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม และฝากระบะด้านหลังที่ออกแบบใหม่ช่วยให้รถดูสมัยใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ภายในห้องโดยสาร Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มอบความรู้สึกผสมผสานระหว่างความสบาย และความเป็นประโยชน์ใช้สอยวัสดุพรีเมียมการออกแบบที่หรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัย เช่น หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัล ที่สามารถปรับแต่งได้เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระ และมีพื้นที่นั่งด้านหลังที่กว้างขึ้น เพิ่มความสะดวกสบาย ในการเดินทางไกล พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแสงไฟบรรยากาศและช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่ง ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยมาพร้อมขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสมรรถนะสูง และขุมพลังไฮบริดที่ทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และให้แรงบิดมหาศาลระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลบนถนนและความแข็งแกร่ง เมื่อลุยเส้นทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกอัปเกรด พร้อม Diff Lock และโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทำให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ถูกรวมไว้ใน HiluxTravo สองพันยี่สิบหก เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา อีกทั้งโครงสร้างตัวถังยังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อเพิ่มการปกป้องในกรณีเกิดการชน ในด้านการใช้งานจริง HiluxTravo สองพันยี่สิบหก มา พร้อมกระบะที่มีความอเนกประสงค์มากขึ้น รับน้ำหนัก และลากจูงได้ดีกว่าเดิมมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่ง และยังมีระบบฝาท้ายไฟฟ้าเสริมตัวห้องโดยสารเองก็ถูกออกแบบ ให้มีที่เก็บของหลากหลายเหมาะสำหรับทั้งการทำงานการท่องเที่ยว และการใช้ในครอบครัว โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง ในตำนานกับความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของความทนทานเอาไว้แต่เพิ่มความสะดวกสบายความปลอดภัย และสมรรถนะที่ตอบโจทย์อนาคต นี่คือการรีวิว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จาก AutoReviewHub ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียด เช่นนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วพบกันอีกครั้งในรีวิวถัดไปขับขี่ปลอดภัย และติดตามเราไว้เสมอ